สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 8 กับ 1 30 31 35 36 38 80 81 83 85 86 อย่าลืมเบิ้ล 33 นะ 816 381 361 นะคะ หรือจับหันเอาเองก็ได้นะ 360 851 จะ815ก็ได้ 38 387 มันจะมาแบบนี้เนาะ จับคู่ก็ 3663 3113 6886 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ เมื่อวานนี้หายไปวันหนึ่งเนาะ พิเศษ 8 กับ 1 6 กับ 9 80 81 82 85 86 89 10 13 15 16 18 19 จับคู่ก็ 8118 8668 1991 นะคะ 6996 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปปกติ 7 กับ 0 8 กับ 1 70 71 73 75 78 79 นะคะ 01 02 04 07 08 09 นะ 081 873 แล้วก็ 071 จับคู่ก็ 70 07 71 17 78 87 80 08 0110 เนาะ ต่อไป VIP 9 กับ 2 5 กับ 8 90 92 93 95 96 98 20 23 25 26 28 589 295 582 นะคะ จับคู่ก็ 92 95 98 นะ 25 29 28 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ วันนี้เราเน้น 8 กับ 1 เนอะทุกแนวทางเลย ถ้าไม่งั้นเพื่อนๆก็จับคู่เอานะ อันไหนที่มาตรงกันก็เขียนไว้ก่อนเนาะ 8 กับ 1 8 กับ 9 8 กับ 6 ที่มันมาตรงกันเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนนะ สวัสดีค่ะ